ระวังโดยดีไปเลยดีเขาคือพระที่ทำให้ยุทธพอมาตักน้ำถึงที่นี่ใช่ไหมล่ะฮะแต่ฝังเลยดีดูสภาพเจ้าหลังตบุญรับพระนั่นสิเขาไม่ใช่พระธรรมดาเขาชื่อว่าอนนท์แต่ลิดีอนนท์ของเจ้ามาแล้ว ทำอ่ไยได้ไหมได้สิไปะโดไดไปเธออยู่ทำไมเหรอข้าเป็นคนใต้ต่ำงานที่ข้าสัมผัสมันไม่บริสุทธิ์ข้าขอน้องเจับจ้งไม่ได้ขอวันน้นหรือชนชั้นแค่อย่างเราต่อต้านกาแบ่งวันน้นจักรยามุนีพุทธชื่อแต่ความเป็นมนุษย์และความไม่กล้าเท่านั้นมันเป็นไปได้เหรอ เส้นทางของสัยธมุนีเรียบง่ายไม่มีวัดไม่มีรูปปั้นสมองและปัญญาคือวัดของเราเราเห็นเพียงความเมตตา เฉยๆหรือว่าชวนเข,าค,า,นขาคุยคุยเรื่องอะไรละ่ะโธ่เอ้ยง่ายเลยก็ชวนเขากินข้าวเที่ยงสิไม่พระคุณเจ้าถ้าท่านไม่เชื่อเรื่องวันนะแล้วก็เชิญไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านข้าได้ไหมได้สิ วันนี้ก็จะรับทานที่บ้านของเจ้านี่ถั่ว จะไปแล้วเหรอใชอ่ท่านพูดถึงแต่การละบาปแล้วเรื่องเกี่ยวกับความรักล่ะทุกชีวิตล้วนเชื่อมโยงถึงกันธรรมชาติอยู่ของมันดีๆแต่มนุษย์ทำให้แตกต่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจทุกดวงมืดบอดลง เขดูออกนะพระเจ้าจะตกหลุครับพระโลกนันนี้ใช่ไหมแม่ หัวเรื่องข้าจะมีคู่ครองใช่ไหมตอนนี้ข้าเลือกได้แล้วข้าจะแต่งงานกับอานน์จะบ,บ้าได้ยังไงกันเขาเป็นพระนะเขาละทิ้งความสุขทางโลกแล้วแล้วไงละ่ะเขาจะกลับมาโลกนี้แน่ไม่มีทางซะหรอกต้องมีทางสิถ้าเราต้องการ มันย่อมมีทางท่านดูเวทมนต์คาถานี่นะน,นั้นท่านก็เสกให้เขากลายเป็นของข้าสิถ้าท่านทำไม่ได้ข้าขอตายดีกว่าอย่างนี้ดีเจ้าเนี่ยนะพูดอะไรนะก็ได้เอออย่างนี้วันพรุ่งนี้เชิญเข้ามากินื้อเที่ยงอีกครั้งหนึ่งนะ จะเส่คาถาใส่มเมล็ดข้าวจะเอาอข้าวไปทำอาหารแล้วก็ให้เขากินจากนั้นเขาจะต้องทำตามข้าบอกแล้วก็คอยดูพระของพุทธจะเป็นของเจ้าตลอดไปไนดแน่ท่านผู้เมตตาทำทานด้วยเธอ เดินเข้าเถอะไม่งันเกิดหายนานะแน่เชาวบ้านกำลังรุปตีอาหิงสก,กา่าไอ้ลไรไอ้ไ้ร มใช่ปีา้เบาบางลงเจ้าคือของมีค่ามีคุณภาพเจ้าพิสูจน์แล้วว่าเหมาะกับชื่ออาหิงสกับพุทธพูดถูกใช่อาหิงสกับเปลี่ยนไปแล้วยกโทษให้เราด้วย จะเสกคาถาในเมล็ดข้าวเจ้าเอาอข้าวไปทำอาหารแล้วให้เขากินพระของพุทธ,ธะจะเป็นของเจ้าตลอดไปถั่วรสชาติดีใช่ไหมท่านกินอีกสิ าริบุตรวันนี้อาโนนไปบ้านของปรักฤตีเพื่อกินมื้อเที่ยงเขากลับมาหรือยังยังเลยพุทธะเดี๋ยวข้าจะไปดูเองรับไว้ ตอนนี้เจ้าจะได้แต่งงานกับเขาและเขาก็จะกลับคืนสู่ทางโลกเรวเข้าเถึะแต่งกับเขาตอนที่เวทมนต์ยังออกวทธิ์อยู่จะชักช้าไม่ได้แม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมในสังคมของเราการแต่งงานแบบคันธวาเกิดตามประสงค์ของฝ่ายหญิง จ้าไม่อยากแต่งงานกับเขาแล้วเหรอข้าหลงไหลในความรักของอานุนและข้ารักเขาแค่คนเดียวคนเดียวเท่านั้นข้าพร้อมจะแต่งงานกับท่านจากหัวใจท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น องรักท่านเป็นสามีเราจะแต่งงานตามแบบคันธวาและครองคู่กันตลอดไปสุขเพียงชั่วคราวจะต้นทรัพย์สมบัติของเราไป ทรัพส,สมบัติของเรานั่นก็คือความสงบและสมาธิหากเราถูกล่อลวงด้วยความสุขแบบนั้นเพียงครั้งเดียวมันจะยึดแน่นอยู่ในใจเราเราจะโหยหาทั้งสุขและก็ทุกข์วนเวียนอยู่ในใจแบบนั้นไปตลอดจะทำยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นเจ้าโจงกำนดลลมหายใจเข้าออกของตัวเอง หายใจเข้าอย่างชา้าๆเติมความสงบให้ตัวเองจากนั้นค่อยๆหายใจออกชา้าๆอย่างสงบเยือกเย็น ขาอาศัยความน่ายเยงสาของอานน์และพยายามจะหลอกลวงเขารามิตีเจ้ารักอานน์มากใช่ไหมยิ่งกว่าชีวิตของข้าบอกสิอานน์พิเศษยังไงถึงทำให้เจ้าหลงรักได้ทุกอย่างเลย จมูกของเขาเด้งฝีปากถ้าเดินการพูดจาทุกอย่างเลยเขารักทุกอย่างของเขาอานนนรูปงามและมีคุณสมบัติหลายอย่างที่ทุกคนต้องชื่นชมแต่ว่าเจ้านะี่มองเห็นหัวใจของเขาไหมเจ้ารู้ไหมว่าตัวอานอน์นั้นรักอะไรมากที่สุด ไม่ใช่ค่ะนั่นแหละที่เจ้าเข้าใจผิดอานนท์เองก็รักเจ้าด้วยแต่นิยามความรักของเขาต่างจากความรักที่เจ้าคิดอานนท์เป็นอิสระเป็นปัจเจกความรักของเขานั้นลึกซึ้งนั้นเขามีความรักให้กับมนุษย์ทุกคนและเขาอยากเห็นมนุษย์ทุกคนนั้น เดินบนเส้นทางแห่งความรักความรักไม่ทำให้เขาต้องการหรือโศเงร้าเหมือนที่ความรักทำให้เจ้าเป็นถ้าเจ้ารักอานน์จริงเจ้าจะเข้าใจเจ้าจะไม่คิดขัดขวางเส้นทางความรักของเขาอย่างเด็ดขาดแต่เจ้านั้นจะช่วยส่งเขาให้ไปได้ไกลที่สุด ของข้ามันเห็นแก่ตัวมันต้องการที่จะครอบครองอนุ์ไว้แล้วตัวข้าจะมีความรักเหมือนพระอรนุ์มีได้ไหมท่านช่วยสอนข้าทีความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนความรักของอนุนที่มีต่อทุกคนเขาว่ากันว่าปีของพุทธกว้างใหญ่ จนให้ที่พักพิงคนชั้นต่ำอย่างข้าได้ให้อภัยข้าด้วยข้าจะขอเดินบนเส้นทางสู่การระบาบ